บทที่ 1022 รอบรองชนะเลิศเริ่มต้นขึ้น เสี่ยวซานไม่ได้กลับไปที่ห้องรับรองเขาไม่มีความคิดที่จะสังเกตว่าเขาจะเจอใครในครั้งต่อไปอย่างไรก็ตามผลการเข้ารอบประกาศอย่างเป็นทางการคืนนี้ยังไม่สายเกินไปที่จะทราบผล ดังนั้นเมื่อการต่อสู้ของแมวใหญ่จบลงเขาทักทายผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าและจากไปอย่างเงียบๆกลับโรงแรมเสือขาวเพื่อพักผ่อน ในตอนเย็นเสี่ยวซานได้รับข่าวว่าการแข่งขันวันนี้จบลงแล้วผู้เล่นมือวาง5คนที่เหลือโชคดีพวกเขาไม่ได้เจอกันเองและเข้ารอบทั้งหมดรวมทั้งหนิงเฉินเอินและผู้เล่นที่ไม่ได้เป็นมือวางอีกคน รอบก่อนรองชนะเลิศได้จบลงแล้วรอบรองชนะเลิศจะเป็นแบบพบกันหมดกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง8คน ผู้เล่นหญิง9คนจะเข้าร่วมในรอบรองชนะเลิศและมีผู้เล่นชาย8คนเข้าร่วมในรอบรองชนะเลิศ ในรอบรองชนะเลิศผู้เล่นชายและหญิงจะประลองในวันเดียวกันอย่างไรก็ตามมีทั้งหมด8คู่ต่อวัน นอกจากนี้จะไม่มีเวลาพักสำหรับรอบรองชนะเลิศหลังจากประลอง1วันจะมีการประลองต่อทันทีในวันถัดไป ดังนั้นอย่าคิดว่าโชคไม่สำคัญในรอบพบกันหมด หากพบคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเร็วเกินไปแล้วจะต้องมีทางเลือกไม่เช่นนั้นเมื่อได้รับบาดเจ็บเกมต่อไปจะกลายเป็นเกมที่ยากมากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีการประกาศรูปแบบของการประลองแบบพบกันหมดด้วยชนะได้2แต้มแพ้ไม่ได้แต้มไม่มีสิ่งที่เรียกว่าแบ่งคะแนนกันในกรณีที่เสมอกันผู้ตัดสินจะตัดสินว่าใครได้เปรียบและจะมีการนับชัยชนะแน่นอน หากทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บในที่สุดและไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันต่อไปได้พวกเขาจะถูกกำจัดออกจากการแข่งขันโดยตรง ดังนั้นต่างจากรอบก่อนหน้าที่เป็นแบบแพ้คัดออกอย่างสิ้นเชิงในรอบรองชนะเลิศสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำคือป้องกันตัวเองโดยรักษาสถานะของตนเองเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ยาวนานขึ้นเพื่อให้ได้คะแนนทั้งหมดที่ควรได้รับ ในบรรดาผู้เข้าแข่งขันชายทั้ง8เสี่ยวซานได้เห็นร่างที่คุ้นเคยหลายคนไม่จำเป็นต้องพูดถึงหนิงเฉินเอินราชามังกรแห่งแสงซูอันอยู่ก็อยู่ที่นั่นด้วย ในบรรดาตระกูลมังกรนอกจากซูอันอยู่แล้วยังมีอีกคนหนึ่งที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศและสามารถกล่าวได้ว่าเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เวลานี้สามารถเห็นความแข็งแกร่งของเผ่าอสูรนอกจากผู้เล่นเผ่ามังกร2คนแล้วก็มีจินอันกัวเจ้าเมืองแยกนภา ผู้สืบทอดของจักรพรรดิอสูรทมิฬเจ้าเมืองมังกรทมิฬ และหนึ่งในนั้นมีสายเลือดนกฟีนิกซ์อมตะราชาอสูรชั้นยอดทั้งหมดได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้ว ทางด้านของเผ่าภูตมีเพียงราชาดอกทานตะวันหนานเคอเหมิงเจ้าเมืองทานตะวันเท่านั้นที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศหนิงเฉินเอินเป็นครึ่งอสูรครึ่งภูตอาจกล่าวได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของจักรวรรดิไตเฉินในด้านผู้เล่นชาย มีอสูร5ตัวครึ่งแต่ภูตมีเพียง2ครึ่งเท่านั้นยังคงเป็นเช่นนี้เมื่อแมวใหญ่ยอมแพ้เกมไม่เช่นนั้นจะมีผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายในฝั่งอาณาจักรเทียนอยู่และจะเป็น6ครึ่ง ด้านข้างของเผ่าอสูรนั้นมีลักษณะเป็นสีเขียวและสีเหลืองเล็กน้อย อย่างไรก็ตามในอีกด้านหนึ่งผู้เล่นหญิงกลับตรงกันข้ามในกลุ่มวิญญาณรวมทั้งราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าดอกจันทรามีทั้งหมด6คนที่มีคุณสมบัติเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ในด้านของเผ่าอสูรรวมถึงไม่กงจื่อและหลานโม่เฉียนจากเมืองแยกนภามีเพียง3คนเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบอย่างไรก็ตามเผ่าภูตมีความได้เปรียบ เทียบกันทั้งสองฝ่ายดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเข้าคู่กัน ท้ายที่สุดแล้วชาย3คนและหญิง3คนจะแข่งขันกันเพื่อชิงตำแหน่ง3ตำแหน่งสุดท้ายเพื่อครองบัลลังก์ หลังจากรอบแพ้คัดออกสิ้นสุดลงจะมีช่วงพัก1วันและหลังจากพัก1วันรอบรองชนะเลิศจะเริ่มโดยตรง สำหรับเสี่ยวซานเขาไม่มีอะไรต้องกังวลเลยในรอบแพ้คัดออกอย่างไรก็ตามเขามีการเตรียมการและแผนสำหรับการแข่งขันที่เขาเข้าร่วม แต่รอบพบกันหมดนั้นแตกต่างออกไปเพราะไม่กงจือได้เข้าต่อสู้ด้วยแม้ว่าการประลองจะค่อนข้างอันตรายน้อยกว่ารอบแพ้คัดออกแต่สิ่งที่เรียกว่าความกังวลก็คือความโกลาหลและเขาก็ยังกังวลอยู่เล็กน้อย แน่นอนว่าภูมิหลังของไม่กงจือนั้นลึกซึ้งอยู่แล้วและเขาก็เชื่อด้วยว่าด้วยความแข็งแกร่งของเธอไม่น่าจะมีปัญหา อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ไปหาเมื่อกงจือหรือแม้แต่ติดต่อเธอในเวลาเช่นนี้เขาจะต้องไม่แสดงพิรุธ ผู้เล่นทั้งหมดที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศสามารถเรียกได้ว่าเป็นเป้าสายตาของจักรพรรดิทั้งหลายถ้าไม่ดีจะเจอปัญหา อย่างไรก็ตามเสี่ยวซานไม่สามารถใช้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาในการแข่งขันและเขาต้องปกปิดตัวตนของเขาต่อไป วันหยุดผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อเสี่ยวซานและไม่กงจือพบกันอีกครั้งก็ถึงเวลาสำหรับการประลอง เมื่อเสี่ยวซานมาถึงสถานที่ประลองเขาบังเอิญเห็นไม่กงจือและกลุ่มของพวกเธอเข้าไปในห้องรับรองตรงหน้าเขาแต่เขาเห็นเพียงด้านหลังไม่กงจือเท่านั้น สายตาของเขาจ้องมองมาที่เธอชั่วขณะหนึ่งโดยไม่รู้ตัวมีเสียงที่คุ้นเคยในหูของเขา ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสจินจะมาประลองเพื่อหาคู่ ฮ่าฮ่ามันช่างโรแมนติกจริงๆไม่ต้องดูเสี่ยวซานก็รู้ว่าใครพูดพี่หนิงวันนี้เจ้าอยากเจอใคร หนิงเฉินเอินยักไหล่และพูดว่าความตั้งใจดั้งเดิมของข้าไม่เคยเปลี่ยนข้าหวังเสมอว่าจะชนะเจ้าเสี่ยวซานดึงดูดสายตาของผู้เล่นที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ดีมาก ความแข็งแกร่งของเสี่ยวซานนั้นอ่อนแอที่สุด ดังนั้นการเอาชนะเขาจะต้องใช้พลังจำนวนน้อยที่สุดตามธรรมชาติซึ่งจะเป็นประโยชน์มากกว่าสำหรับคู่ต่อไปนี้ ในช่วงเริ่มต้นของรอบพบกันหมดการรักษาความแข็งแกร่งของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมาก อย่างไรก็ตามนี่คือการต่อสู้ที่ยืดเยื้อซึ่งจะคงอยู่เป็นเวลา7วันติดต่อกันทุกคนอยู่ในระดับของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ในอีกไม่กี่เกมถัดไปเพื่อคะแนนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้อย่างหนัก ดังนั้นหากต้องการไปให้ถึงเส้นชัยต้องมีการจัดวางยุทธวิธี หนิงเฉินเอินและมหาอำนาจในกลุ่มของมันเองได้จัดเตรียมยุทธวิธีต่างๆแต่ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนยิ่งมันเจอคู่ต่อสู้อย่างเสี่ยวซานเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น อันที่จริงรอบแรกไม่ได้ดีที่สุดหากเป็นรอบ2หรือ3กับเสี่ยวซานก็เท่ากับพักหนึ่งวันดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าถ้าอย่างนั้นข้าก็หวังว่าความคิดของพี่หนิงจะเป็นจริงข้าไม่รู้ว่าใครจะหยิบลูกพลับอ่อนของข้าวันนี้หนิงเฉินเอินยักไหล่แล้วพูดว่าเจ้าพูดไม่ได้ว่าตอนนี้เจ้าเป็นลูกพลับอ่อนเจ้าผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปแล้วหากเจ้าเป็นลูกพลับอ่อนผู้เล่นที่ถูกคัดออกคนอื่นจะคิดอย่างไร เสี่ยวซานยังคงยิ้มและพูดว่าไม่ใช่อย่างนั้นแค่บังเอิญที่โชคเข้าข้างข้าจริงๆสำหรับเสี่ยวซานครอบครัวของหนิงเฉินเอินก็มีการวิเคราะห์เช่นกันโดยตัดสินจากสถานการณ์ของการประลองส่วนใหญ่ก็เป็นการโชคดีเช่นนั้นหนิงเฉินเอินยังคัดเลือกบุคคลที่แข็งแกร่งจากตระกูลภูตวัชระเพื่อถามเกี่ยวกับการล่มสลายของจักรพรรดิสวรรค์วัชระ จินเมี่ยวหลินผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าเป็นคนท้าทายจักรพรรดิสวรรค์วัชระในเวลานั้นจริงๆแล้วสถานการณ์ของทั้งสองฝ่ายไม่ปกติแต่คนที่แข็งแกร่งของตระกูลภูตวัชระสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีการมาถึงของบรรพบุรุษต้นไม้ ดังนั้นจึงแน่ใจว่าจะต้องเป็นพลังของบรรพบุรุษต้นไม้ที่เอาชนะจักรพรรดิสวรรค์วัชระและฆ่าเขา แม้ว่าจะมีคนบอกหนิงเฉินเอินว่าเป็นเสี่ยวซานที่สังหารจักรพรรดิเขาก็คงไม่เชื่อ อีกไม่นานจะถึงเวลาจับฉลากเสี่ยวซานไม่ได้เข้าไปในห้องรับรองและยืนรออยู่ข้างนอก ตอนนี้มีผู้เล่นน้อยมากในพื้นที่รอผู้เล่นอย่างหลานโม่เฉียนก็อยู่ในห้องรับรองของเมืองแยกนภาเช่นกัน เมื่อพูดถึงครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่าโชคของอสูรยักษ์เบฮีมอสนั้นค่อนข้างดีหลานโม่เฉียนและจินอันกัวเป็นทั้งผู้เข้ารอบฝ่ายชายและฝ่ายหญิง เมื่อเทียบกับเผ่ามังกรเกือบจะเหมือนกันแต่ในทางตรงกันข้ามดูเหมือนว่าสถานการณ์ของเผ่าอสูรฟีนิกซ์จะไม่สมบูรณ์แบบในครั้งนี้และมีผู้เล่นชายเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบ ในสายตาของผู้ชมรอบแพ้คัดออกที่น่ากลัวที่สุดได้ผ่านไปแล้วแต่ผู้เล่นทุกคนที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศรู้ว่าการแข่งขันที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว